เครื่องผลักดันน้ำแล้วก็ ห้วยหนองคลองบึงต่างๆนะครับเรามีการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำทั้งหมดนะฮะในบริเวณที่เราบริหารจัดการอยู่นะครับร่วมแรงร่วมใจกับท้องถิ่นท้องที่ในตัวที่เป็นวันนั้นที่ปรึกษารัฐมนตรีก็ไปดูในพื้นที่คอนดี18นั่นก็จะมีเครื่องจักรของกรมชลประทานไปดำเนินการขุดลอกนะครับโดยองค์รวมทั้งหมดเนี่ยณปัจจุบันนี้ก็คือจากที่เราได้ดำเนินการแผนมาปี 62 63 64 2 ปีที่แล้วที่ท่านรัฐมนตรีมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยน้ำไม่ท่วมเพชรบุรีนะครับ คือปริมาณน้ำปิ่มๆแล้วก็ยุบลงไปนะครับที่รัฐมนตรีได้ไปติดตามงานในที่ผ่านมาใน2 ปีปี 63 64 เพราะฉะนั้นโมเดลที่เราใช้ในปีนี้นะครับกันยาตุลาเนี่ยเราก็จะใช้เครื่องจักรเครื่องมือแผนบริหารเผชิญเหตุต่างๆของปีที่เราแก้ปัญหาน้ำท่วมเพชรบุรีได้นะครับเอาเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการนะครับ
ปีนี้ ตุลาเนี่ยต้องประสานเครื่องดันน้ำไว้ล่วงหน้าเลย
ครับครับท่านครับ
เราไม่รู้ว่าฝนแค่ไหนแล้วแม่ประจำนี้เก็บเท่าไหร่
ตอนนี้มีน้ำอยู่ที่70%นะครับตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ก็เริ่มจะมีมากขึ้นนะครับแต่เราก็พยายามจะระบายออกไปแล้วครับตอนนี้ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยเนื่องจากว่าเราเคยปี 61 62 มันคือสวิงจากแม่ประจันมาก็ทำให้เพชรบุรีเกิดน้ำล้นมาตอนนั้นนะครับช่วงเดือนพฤศจิกาต้นเดือนพฤศจิกาครับ
นี่ก็ได้ชบ14ส่งเปียส่งไอ้พวกเครื่องจักรกลมาช่วยขุดลอก
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตท่านรัฐมนตรีดูตามข้อมูลนิดเดียวฮะได้เห็นภาพตรงนี้นะครับ จากที่กระทรวงเกษตรร่วมกับสำนักงานน้ำแห่งชาติก็คือเราจะมี 13 ขั้นตอนนะฮะมาตรการที่ท่านรัฐมนตรีก็ห่วงก็คือเครื่องจักรเครื่องมือนะครับเครื่องผลักดันน้ำต่างๆเนี่ยเราได้ลงพื้นที่นะครับโดยเฉพาะเครื่องสูบน้ำตอนนี้ในเมืองเพชรบุรีเนี่ยเราวางแผนเดือนสิงหาที่ผ่านมาจำนวน 7 เครื่องแต่ตรงนี้เนื่องจากว่าเราได้ประสานกับเทศบาลเมืองแล้วว่ามันมีปัญหากีดขวางจราจรแต่ล่าสุดนี้ก็ได้ประสานไปที่สำนักงานเครื่องจักรกลสำนัก14แล้วว่าจะติดตั้งในวันที่ 25 กันยาครับเตรียมลงไปติดตั้งไปเลยนะฮะถึงแม้จะกีดขวางบางส่วนเนี่ยเราก็จะเอาท่อออกก่อนนะเครื่องต้องอยู่ประจำจุดที่เราวางแผนทั้งหมดไว้ 7 จุดในเมืองเพชรบุรีนะฮะจะเริ่มเคลื่อนไปติดตั้งวันที่ 25 กันยาครับและหลังจากนั้นถ้ามีน้ำมวลน้ำที่ไหลมาที่เขื่อนเพชรแล้วมีโอกาสที่เข้าเมืองเพชรเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็จะมีแผน2ก็คืออีก 38 เครื่องสูบน้ำเราเตรียมไว้ในพื้นที่ที่พื้นที่จุดต่างๆที่ตั้งแต่ท่ายางบ้านลาดนะครับอำเภอเมืองถึงบ้านแหลมเรามีทั้งที่ท่านน้ำตีห่วงก็คือเครื่องผลักดันน้ำนะฮะเราเตรียมไว้ที่ 48 เครื่อง
เครื่องไม่เสียนะ
ที่ต อนนี้ได้ยืนยันนะครับท่านผู้จัดการสำนักและท่านทิบดีก็เน้นย้ำพิเศษนะครับไม่เสียครับไหนก็ไม่เสียครับน้ำมันพร้อมสูบครับพร้อมติดตั้งครับ ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรัฐมนตรีนิดนะฮะตัวนี้เมื่อ ถ้าน้ำมาเขื่อนเพชรเนี่ยถ้ามารวมเขื่อนเพชร344 ลูกบาศก์เมตร จริงๆแล้วเรามีแผนที่รัฐมนตรีทราบก็คือกรมชลประทานได้ศึกษาแล้วว่า return period 800 ลูกบาศก์เมตรแต่ตอนนี้ถ้า 314 เนี่ย ชลประทานใน 314 เอาได้แต่ถ้ามากกว่า 314 ลูกบาศก์เมตรเนี่ยเราก็จะต้องมีการแจ้งเตือน แล้วก็อาจจะส่งเครื่องจักรเครื่องมือเพิ่มมาเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาแต่ปีที่แล้วมาถึงเกือบ500แต่ก็สามารถผ่านพ้นได้ นะครับอันนี้ก็เป็นที่ครับ
ต้องทำให้ได้
ครับครับปีนี้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวถ้าเจอท่านบอกพี่ล่วงหน้าหน่อยพี่จะลงมาด้วยไอ้ที่มาติดตั้งเครื่องที่
ได้ได้ ได้ครับ ครับ
อย่าให้เครื่องจักรเสียนะ
นายนิดนะฮะนายครับ
เดี๋ยวเอาแบบรับติดอีกอะ
นายขออีกนิดนะฮะไอ้นี้ก็คือ นอกจากที่ชลประทานเพชรบุรีดูแลเรื่องลุ่มน้ำเพชรบุรีแก้ไขปัญหายังมีโครงข่ายอ่างเก็บน้ำอันเนื่องมาจากถ้ำหลีที่ตามที่ว่าสืบสานรักษาต่อยอดทั้งโครงการตั้งรับส่งดอนขุนห้วยโครงการอ่างพวงอนุปติที่ห้วยทรายแล้วก็ดอนขุนห้วยหุบกระพงนะครับทาง สำนักพระราชวังให้ความ ติดตามเรื่องนี้อยู่นะน้ำในปีนี้เรายกน้ำเพียงพอทุกอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กตามพระบริของหน่วยรัชกาลที่ 9มีน้ำเพียงพอสนับสนุนครับ
ต้องบริหาร น้ำ แล้วก็ดูในส่วนของแนวโน้มของพายุกับฝนแล้วก็บริหารตามนั้น
ครับท่านครับ
ถ้าไปปล่อยชะล่าใจ เดี๋ยวมีปัญหา นะ
รับทราบครับรับทราบครับ
น้ำเยอะต้องแจ้งผมเลยรายวัน
ครับครับรับทราบครับรับทราบได้ครับขอบคุณครับ